อดีตกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญมาเอง ฟันธงคดีอัลไพน์นายกอิ้งจบเร็ว ผิดจริยธรรมชัด ชี้โอนหุ้นให้แม่ ถือเป็นกลุ่มพวกพ้องไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ อดีตกมธ.ยกร่างรัฐธรรมนูญฟันเอง คดีอัลไพน์นายกอิ้งผิดจริยธรรมชัดเจน วันหลุดเก้าอี้นายกไม่พอสุดท้ายทำแม่ซวยไปด้วย หลังรับโอนหุ้นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายคมสันโพคงค่ะนักวิชาการกฎหมายอิสระอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 และอดีตรองคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตวิเคราะห์เส้นทางคดีดังกล่าวผ่านรายการไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดเอาไว้อย่างน่าสนใจค่ะว่าที่ผ่านมาที่มีการไปร้องให้องค์กรอิสระต่างๆรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยที่โยงไปถึงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและพรรคเพื่อไทยที่มีมากมายหลายคดีแต่ละคำร้องก็เป็นเรื่องของแต่ละพฤติกรรมแต่บางคำร้องผมดูแล้วไม่น่าจะไปร้องก็มีเช่นเรื่องทำมินิฮาร์ทไม่จำเป็นต้องไปร้องก็ไปร้องแต่หลายคำร้องก็เป็นคำร้องที่มีประเด็นอย่างเช่นคำร้องเรื่องการปล่อยให้ทักษิณครอบงำที่ตอนนี้กกต.ก็รับไว้พิจารณาแล้วหรือคดีการถือครองหุ้นบริษัทสนามกอล์ฟอัลไพน์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมเป็นเรื่องลักษณะต้องห้ามของการเป็นนายกรัฐมนตรีแบบเดียวกันกับนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีโดยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการถือหุ้นอัลไพน์ก่อนดำรงตำแหน่งนายกที่ศาลยุติธรรมเคยตัดสินว่าการได้มาซึ่งที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ดังกล่าวเป็นเรื่องไม่ชอบด้วยกฎหมายแม้การฟ้องเพื่อเพิกถอนเอกสารที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์คดีจะขาดอายุความแต่ว่าศาลไปชี้อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรืออดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยถูกศาลตัดสินจำคุกจากการกระทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอัลไพน์ดังนั้นที่ดินอัลไพน์จึงเป็นเรื่องที่พูดง่ายๆว่าหากอ่านตามข้อกฎหมายถ้าที่ดินไม่ขาดอายุความซะก่อน ที่ดินดังกล่าวจึงถือว่าครอบครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ตามหลักก็คือต้องคืนให้เจ้าของเดิมหรือทายาทเจ้าของที่ดินเดิมให้เขาไปจัดการการร้องในประเด็นดังกล่าวนี้ก็เป็นเรื่องของการร้องในประเด็นปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมของตัวนายกที่ไปถือหุ้นในบริษัทที่ถือครองที่ดินซึ่งก็ถือหุ้นไม่น้อยถือไว้กว่า 30% ส่วนจะโอนก่อนหรือหลังรับตำแหน่งนายกก็อีกเรื่องหนึ่งแต่หากว่าโอนหลังรับตำแหน่งหลักฐานน่าจะจบเร็วแต่แม้โอนหุ้นอันพายก่อนรับตำแหน่งนายกก็ยังมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่าหุ้นอันพายที่โอนไปก็โอนไปให้พวกพ้องไม่ได้มีการแก้ไขเยียวยาปัญหาที่ดินอันพายที่มีปัญหาซึ่งถ้าไปดูแนวบรรทัดฐานที่เห็นก่อนหน้านี้ก็มี2คดีก็คือคดีของปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐที่ถือครองที่ดินสปก.กับคดีของกนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการทั้ง2คดีศาลฎีกาวางหลักการเอาไว้เหมือนกันซึ่งก็เทียบกับคดีของนางสาวพานิกาวานิชอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ได้เช่นกันคือการที่จะถือว่าไม่มีลักษณะต้องห้ามก็คือจะต้องจัดการเรื่องเหล่านี้ให้พ้นจากการมีปัญหาเรื่องจริยธรรมโดยต้องเกิดจากกระบวนการที่ตัวเองสมัครใจจะแก้ปัญหาเหล่านั้นเองไม่ใช่มาโอนเพราะว่าจะโดนฟ้องคดีคมสันกล่าวลงรายละเอียดค่ะว่ากรณีของอันพายนายกแพทองธารเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ เพราะก็ยังโอนหุ้นไปให้แม่ที่ยังเป็นเครือญาติของตัวเองจึงเป็นการโอนที่ดินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปให้กลุ่มพวกพ้องของตัวเองอยู่ตรงนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมที่จะนำไปสู่เรื่องการพ้นจากตำแหน่งนายกเหมือนกันกับกรณีของนายเศรษฐาซึ่งหากไปดูคดีอื่นๆเทียบประกอบแล้วก็จะเห็นเค้ารอยอยู่ว่ามีโอกาสที่จะถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเรื่องนี้ที่จะต้องไปดูกันว่ามีการร้องแล้วเรื่องไปอยู่ที่ใดและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ